คำเตือนคลิปนี้มีเสียงดังโปรดลดเสียงก่อนดู
ขอเปิดโหมดประหยัดพลังงานแป๊บนึงนะพี่
โอเคแล้วทุกคนนี่ก็อยู่กับ The Dandy World นั่นเองนะคะทุกคน
ขณะนี้คอสโมกำลังไปเปิดโหมดประหยัดพลังงานนะคะทุกคน
<laughs> จะเร็วหรือได้งอก
โอเคครับผมกลับมาแล้ว ว้าเมื่อกี้ผมเป็น faceless คอสโม oh my god
ไปไปไปพวกเราไปเข้าลิฟต์กันเถอะ
Faceless แดนนี่
วันนี้พวกเราก็ต้องการที่จะเจอ main character นั่นเองนะครับผม
Faceless แดนนี่กลับมากลับมาดู Faceless แดนนี่ก่อน เนี่ย Faceless แดนนี่อะ
เบื่อ วันนี้ครับผมตอนนี้ผมกำลังจะเปิดประตูไปแล้วครับผม โอเคนะเสียเราจะจากไป ร้องเยอะไม่ได้ติดลิขสิทธิ์
ขอแบบ projector room ขอร้องขอ projector room เฮ้ยจริงเฮ้ยได้จริง projector
สวัสดีครับ
เนี่ย เนี่ยโซนเดโซ
เฮ้ย
เมื่อกี้แบบผมเห็นชีโป้ไกลๆด้วย
คำพูดศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไงพี่มันเป็นชิมโปร ไว้กับฟินพี่
โอ้ฟิน ขออย่ามาทางนี้ก็พอละ
ฟินอยู่กับน้องพินพี่
โอ้โห
ฟินกำลังเข้าไปเช็คในห้อง ดูว่ามีปลาปลาทูทอดอยู่ในนั้นไหม พี่ได้อ่านอยู่ปะเนี่ย
อัดอัดอยู่อัดอยู่
ตอนนี้เอ่มตู้ปลากำลังไปดูว่ามีปลาทูทอดอยู่แถวนี้ไหม
โอ้อย่ามาทางผมอย่ามาทางผม
เอื้อแบตเตอรี่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์เอื้อ
โอ้ยบักสวย จักก็แก๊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 กตัวอะไรเห็นวะ
น่าจะฟินเพราะว่าช่วยโปรมันไม่เห็นพี่
ฟิน ฟินจริงด้วย ค่าเห็บโคตรดี ไปปั่นเครื่องฉันปั่นค้างไว้ด้วย เอ้ยจอยอะไรจอยอะไร
ทำไมกดได้แต่ great job อ่ะ
แกตั้งใจอ่ะ โอเค โอเคนะคะทุกคนเราสองคนก็สามารถรอดได้ซึ่งได้ไงไม่รู้นะครับ อิว
คุณซื้อปะ
ไม่
ชื่อแอร์ฮอนมันเป่าสิตอนที่เพลงทำ machine อะ
ไม่
<laughs>
ไม่ต้องเลย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมตอนนี้มันดูเลือดพี่ได้อ่ะ ตอนแรกดูไม่ได้อ่ะอุ้ย
อัปเดตโคดโมปะ
หรือว่าตอนนั้นมันคลิกไม่โดน
เลือดสอง
ดูดามูเด้ง
สัตว์ไปนี่ขอตัว ขอขอขอแบบขอพัตเตอร์ให้แกด้วย
เกมมันชอบบั๊กแล้วน้ำพินก็จะชอบแบบ แล้วมันก็จะชอบโดนตีเพราะน้ำพินบั๊กอ่ะ
อุ้ยใส่ทัปเปอร์ผมพี่ผมขอแล้วผมขอ
เออใส่ jumper เอาไปเลย มีเรนจ์อยู่แล้ว
โอ้โหพวกเรารอดรอดมาได้ไงว้าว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  bro
อันนี้ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ yes bro พวกเราในที่สุดพวกเราก็ได้บ้านว้าว
ว้าวน้องพันว่าน้องพันน่าจะตายเพราะแบตหมด น้องพันว่าน้องพันน่าจะตายเพราะแบตหมดเพราะว่าแบตเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ซึ่งวันนี้ผมก็จะยังไงก็เดี๋ยวผมจะเจอเมนที่ได้เลย
พี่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 
หืม
พี่ชอบพาน้องพันอ่านภาษาอังกฤษผิดแล้วเนี่ย พี่เพลงพี่กล้าอ่าน lost teacher เป็น lot teacher ให้ทุกคนอ่านผิดไปด้วยได้ยังไง
ลอสทิชาเออว่ะ
ไม่เจอทิชารอบนี้รอบที่นี้เป็นทิชาพี่
อ๋อเป็นทิชาแต่ไม่ใช่ลอสทิชาใช่ไหม
ไม่ใช่ อะไรอยากเจอทอเชลที่
ไม่เอาไม่เอามันพี่กลัว
เป็นเลยทริป
ไม่เอาผมกลัวไม่เอาอย่าส่งมา
เควสเลต
ผมไม่กลัว Twisted อะไรๆเลยยกเว้นแต่อีพวกแบบตำนาน creepypasta ในเกมเนี่ย ไปเอา อย่ามา
เพลสเลตสโล มีทิชาเกิด
มีทิชากับน่าจะเป็นลักษณะเดอะโซปะ
เห็น
บอกเทนอีกแก อือหือ โอเคแล้วพวกเราสองคนก็รอดกันมาด้วยได้ไงไม่รู้นะครับผม โอ้ไม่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 
You disgusting.
ไม่เอาไม่เอาครับพี่ไปซื้อครับไปซื้อ อือหือ
นี่นี่นี่กินลูกอมโชว์เลย
แน่แน่แน่เรามีแล้วนะจ๊ะลูกอมแน่เรามีแล้วจ้ะนี่ นี่เรามีจ้าลูกอมจ้า
เฮ้ยได้สีเดียวกันเลย ได้สีเดียวกันเลยอ่ะ
<laughs> ไปชั้นสี่นะครับ ไปอยู่กันไปยาวๆอยู่ไปยาวๆ
มันเข้าใจแล้วมันต้องคลิกด้านล่างมันถึง ดูเลือกเพื่อนได้ก็ว่าตอนแรกคิดว่าแอปโลมันดูเลือกเพื่อนไม่ได้
เอาล่ะไปไปทำเครื่องนั้นฉันจะทำเครื่องนี้ ทุกคนเราได้ healthy kit เฉยเลย โอ้ไม่
Oh my God!
God วีโอ้โหวันนี้ฉันขอ main ฉันเจอ main เลยจ้า สวัสดีครับพี่วีอย่าเพิ่งทักผมนะครับ
วีกับอะไรอะ
พี่วี
วีกับทูโด
วี My name is วี
วีกับทูโดพี่พี่พี่ฟังมันพูดหน่อยวีกับทูโดพี่
วีโนทีน วีกับทูโด my god วีกับทูโด
วีไม่แย่มากสำหรับ
วี ดำเนินการเจอวีครั้งแรกของเรานะครับผม ปกติน้องผมมาเล่นแล้วมันเจอวีอย่างเดียวเลย ผมอิจฉามันโคตร
ไม่ได้เจออย่างเดียวส่วนใหญ่น้องมันเจออัตโทไม่กับเพบโบอะ
วีหายากถือว่าหายากไป
หายากพี่วีกับแอตโตหายากแต่น้องมันชอบเจอแอตโทมาก
พูดอย่าเอ้ยว่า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 ย
เฮ้ยวิ่ง โฆษณา
โฆษณาโฆษณาอีกอะโอ้ยวีอ่ะพี่วีอ่ะทำผมผม เอฟ ซี พี่นะ
วิทูโด วิทูโดเห็น
ไอเด็กนั่นวิ่งเร็วชอหอ
Roll or die roll or die roll roll Did somebody say pie?
เลย ทำไม่ได้เซฟาย
มันเป่าแต่ให้ปะ
พิน
ฮะ
ตะวังทูเดลมันอยู่กับพี่
เฮ้ยนั่นมันเห็นวีอยู่ วีสูงโคตรเลย
วีสูงประมาณไหนอะ
ทำมาตีนคุณได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นวีล้อเล่นวีอย่ามาเนี่ย
โอ้โหผมไม่กล้าปั่นเครื่องแล้วอะ
เฮ้ยโฆษณาโฆษณา
วายวายไปยาวายยายา
เฮ้ย
อย่าทำข่อยส
รู้ไอ้ลูกบอลลิงเดินได้
ิ ลูกโบลิ่งเดินได้ อุ้ยลูกโบลิ่งเดินได้ ผมไม่เคยลูกโบลิ่งเดินได้มาก่อนเลย
เห็นวีอยู่
โอ้ยพี่วีอย่าเพิ่งทำผมดิ
เอาอ่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้น้องเราแบตหมดแล้วนะโอ้โห
พี่มันไม่ใช่อันหมายถึงเพื่อนใน Discord พี่นะไม่ใช่เพื่อนน้องพินนะเพื่อนใน Discord พี่อะโทรมาทั้งวันจนเครื่องต้องเป็นแบตหมดเลยเนี่ย ไอ้จนเครื่อง
เอาไปชาร์จไปเอาไปชาร์จไปแต่พี่จะเตรียมไปแต่งดีเรื่อง ใหม่ อย่า อย่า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 
ให้เล่นไทยไหมเนี่ย
อย่า ผมไม่เคยเจอวีแบบแบบผมไม่เคยเจอวีแบบระยะประชิดขนาดนี้มาก่อนเลย
มันยังไม่รู้ คุณมีเลือดตั้งสามคุณจะกลัวมันทำไม
เออผมจะกลัววีทำไมวะ
วีกากนะพี่
แถมที่สำคัญนะผมยังมีบัญบัญชีแบทด้วยถ้าเกิดมันตีครั้งเดียวนี่มันมันจะ cooldown ด้วย
พี่แต่ปกติมัน cooldown อยู่แล้วแต่บัชชี่แบตแค่ช่วยให้เวลา cooldown มันนานขึ้น
โอ้ยอย่าอย่า ทูตไม่เอาลูกทูตไม่กัดพี่ทูตทูตไม่กัดพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ลูกอมมาพี่มีลูกอมพี่มีลูกอม เดี๋ยว
หนูไม่กัดพี่หรอกค่ะหนูให้พี่ทีวีทีวีหน้าโง่มากัดพี่แทนค่ะ
อ้าว โอ้ยไม่เอา
พี่
วาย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 
มันมันเห็นพี่แน่นอนเลย มันไม่เห็นได้ไงวะ
พี่วีออกมาจากเครื่องนั้น เฮ้ยวีแค่ได้หยุดอยู่ไหม
ทูโดทูโดพี่ทูโดทูโดอยู่ตรงนั้นพี่ระวัง
วายทูโดไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกเดี๋ยวไม่เอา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 
เดี๋ยวพี่ให้เม็ดคิดนะ
เดี๋ยวพี่ให้มันคิดเดี๋ยวพี่ให้มันคิดลูกเดี๋ยวพี่ให้มันคิด
งั้นหนูให้พี่วีไปฆ่าแทนค่ะ
โอ้ พวกที่เขาเล่นโปรรันนี่เขารับกันได้ยังไงวะ
อืมน้องเพนเคยสปอย
เรียบร้อยครับทูโดฆ่าผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ได้เจอ main character ตามเป้าหมายแล้วนะครับผม
แล้วก็ตายตามเป้าหมาย
เดี๋ยวก็ตายตามเป้าหมาย เออ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยว อีพีสองจะมีวันนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เล่น เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมี อี พี สองนะคะ อี พี สองขออาร์ตโทค่ะ